รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนสมแล้วกับคำว่าครูยางของคนด่านซ้ายจังหวัดเลยเด้อ <laughs> สิบอกให้
เป็นอำเภอที่ไม่ถนัดขวา
ด่านซ้าย
ด่านซ้ายชายแดนแม้นเมืองนาด่าน ตำรวจทหาร
เป็นเมืองแห่งทะเลภูเขาสุดหนาวในสยาม
เมืองเลยนี่ไปชมสวนยางพาราของคุณปรีชานาคพรหมที่ตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยทำให้เราเข้าใจในหลายๆอย่างของเรื่องสวนยางพาราในภาคอีสาน
ระบบเจาะโดยใช้แก๊สเอทิลีน เราอัดแก๊ส หนึ่งครั้ง เจาะได้ สองครั้ง และเป็นการ ให้น้ำยาง เพิ่มมากกว่าการกรีด เป็นเท่าตัว
หมวกกันฝนต้นยางไม่ได้รับจากกยทมีให้ไม่เพียงพอเขาก็คิดประดิษฐ์เอาเองแบบง่ายๆ
หวังไว้ในใจผู้บ่าวจะมามั่นสาวชาวเมืองเล
ได้รับการสนับสนุนจากกยทแนะนำให้ใช้แก๊สเอทิลีนให้มีน้ำยางมากขึ้นกว่าเท่าตัวทีแรกไม่เชื่อไปอบรมจากกยทเป็นที่พอใจของเกษตรกรชาวสวนยางครับพี่น้องชาวสวนยางได้มาดูมาชมที่สวนของผมว่ามีน้ำยางออกมากกว่าปกติหรือเปล่า
วิธีการเจาะควบคู่กับการใช้แก๊สเอทิลีนเขาเลือกไม่ใช้หลอดพลาสติกรับน้ำยางแต่ใช้ลิ้นรางรองน้ำยางลงไปในถ้วยเลย
มาเจาะยางด้วยนวัตกรรมการใช้แก๊สเอทิลีน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำแล้วติดใจ
ค่ะทำแล้วจะเฮ็ดแล้วอีติดใจเด้อค่ะเฮแนวนะคะบ่ได้ตัวเด้อค่ะ
เนาะ นี่ครับสำเนียงคนเลยภาษาเลยแท้ๆ
เกษตรกรสองสามีภรรยาคู่นี้ทำงานกันแค่สองคนบนเนื้อที่สิบห้าไร่จ้างแรงงานบ้างแต่ใช้ความคิดดูการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างในสวนยางเขาจึงแตกต่างจากเกษตรกรรายอื่นๆ
สาวอีสานเจ้าแสนซื่อ สมคำที่เขาเล่า
ท่านผู้ใหญ่ปรีชานาคพรหมให้ความร่วมมือกับการยางแห่งประเทศไทยมาด้วยดีแม้ว่าบ้านที่อยู่กับในเมืองห่างกันร้อยกว่าโลท่านก็ไปท่านก็ยังเป็นครูยางอาสาของกยทด้วยเป็น smart farmer ของกยทและก็เป็นตัวแทนเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางระดับจังหวัด
การบำรุงต้นยางด้วยปุ๋ยเป็นไปตามคำแนะนำแต่เรื่องน้ำต้องขอร้องผู้เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยหาให้บริบูรณ์สมบูรณ์มากกว่านี้หน่อย
มันคือจุดแข็ง การที่จะใช้เอทิลีนเหมาะสมมากๆกับสวนยางแปลงนี้ เพราะว่ามีความอุดมสมบูรณ์ของดินสูง สภาพภูมิอากาศดีนะครับ ถ้าเกิดว่าได้มีระบบน้ำเข้ามาช่วยเสริม ถ้าใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยน้ำหมักมันจะช่วยเสริม ก็จะทำให้แปลงนี้ให้ผลผลิตได้สูงมากยิ่งขึ้น
ส่วนผลผลิตที่ได้จากการใช้ฮอร์โมนเอทิลีนร่วมเจาะคุ้มค่ากว่าวิธีการกรีดแบบเดิมที่เลิกไปแล้ว
คิดถึงพี่ทุกวันหนุ่มเมืองเลย พี่เคยเอาใจ
ธกสมีนโยบายสนับสนุนเกษตรกรทั้งด้านความรู้และก็เรื่องของทุนเทคโนโลยีการเก็บเกี่ยวผลผลิตยางโดยใช้แก๊สอะเซทิลีนร่วมกับการเจาะยางเนี่ยธกสเองนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางกยทเนี่ยให้ความรู้กับลูกค้าในกลุ่มของลูกค้าโครงการพักหนี้
มีเกษตรกรที่ไหน
ต้องมีเรา
ชาวธกส
แต่วันนี้พวกเรา
มาถึงแล้วก็
มาถึงแล้วก็
สรุปให้ดีๆจังซี่จังซี่ว่าเกษตรกรรายนี้เขาแสวงหาจุดต่างสร้างหนทางเพิ่มผลผลิตอยู่ตลอดเวลาครับ
ขอให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่เมืองเลยจงเจริญ <laughs> พี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วไทยจงเจริญ <laughs> กยทผู้สนับสนุนก็จงเจริญ <laughs>
ไปไหมคนดีมาไปกับพี่ที่เมืองเลยสุขจริงจังเลยโอ้เมืองเลยคนดีผู้คน ขยันเฮ็ดงานกันตามวิธีสุขสุดหัวใจน้องพี่หนอที่เมืองเลย ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณหว่างหวังศรีความคิดดีแนวทางมีชีวีสดใสในสวนยางพาราตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายเลยเด้อ <laughs> สิบอกให้
สุดหัวใจน้องพี่หนอที่เมืองเลย